หมู่บ้านดอยเมิง เมืองขอน ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีลำห้วยไหลผ่าน ประชากรเป็นชาวไทยลื้อที่นับถือพระและผีสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน พอถึงวันพระพวกเขาจะไปใส่บาตรทำบุญที่วัดไหว้พระฟังธรรม แต่ในขณะเดียวกันพอถึงเดือนยี่ของทุกๆปี พวกเขาก็จะทำพิธีไหว้ผีเมืองพร้อมกับขอพรให้เทวดาผีเมืองช่วยคุ้มครองให้อยู่ลีกินหวานปราศจากภัยอันตราย พิธีเลี้ยงผีเมืองของชาวดอยเมิงจะเลี้ยงด้วยหมูตัวหนึ่งลงขันกันซื้อ และนอกจากหมูแล้วคนที่เป็นผู้ชายซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวยังจะต้องไปหาจับปลาในห้วยมารวมกันที่ปรำพิธีซึ่งตั้งขึ้นชั่วคราวใต้ต้นหุ่งนอกหมู่บ้านด้วย เมื่อแต่ละคนนำปลามาได้แล้ว เวลาประมาณ 15-16 นาฬิกาก็จะทำการเชือดหมูเชือดปลาแล่เนื้อทำเป็นอาหารหลายอย่าง เช่น ลาบหมู ลาบปลา แกงคั่วหมู แกงปลา ใส่ถ้วยชาม ใส่กระทงใบตองบ้าง พร้อมด้วยเหล้ายาทำพิธีเซ่นสรวงผีเมืองในเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งกำลังพลบค่ำ โดยมีหมอผีที่เรียกว่าหมอเมืองเป็นผู้นำพาทำพิธีกรรม พิธีกรรมนี้จะอนุญาตให้เฉพาะผู้ชายที่เป็นตัวแทนของแต่ละครอบครัวเข้าร่วมพิธีเท่านั้น จะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าร่วมด้วยเลย ทั้งนี้ก็มีเหตุผลว่าพวกผีเมืองนั้นมีทั้งดุร้ายและใจดี ผู้หญิงส่วนใหญ่ขวัญอ่อนจะถูกผีเข้าสิงได้โดยง่ายและเป็นอันตรายถึงชีวิต และนอกจากจะห้ามผู้หญิงแล้ว ชายคนใดหากภรรยากำลังตั้งท้องก็จะห้ามไม่ให้เข้าร่วมพิธีเช่นกัน ด้วยเกรงว่าอาจจะถูกผีเมืองที่ดุร้ายตามไปเข้าสิงภรรยา นี่เป็นความเชื่อที่ชาวบ้านดอยเมิงทุกคนถูกปลูกฝังสืบต่อกันมา พิธีกรรมเลี้ยงผีเมืองในพลบค่ำวันนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น กลิ่นธูปควันเทียนและกลิ่นอาหารโชยฟุ้งตลบไปทั่วบริเวณ ซึ่งบัดนี้สว่างโพลงด้วยไฟกองใหญ่ 2-3 กองที่ถูกจุดก่อไว้ พอเลี้ยงอาหารผีเสร็จแล้วก็ถึงเวลาสำคัญอีกประการหนึ่ง คือพิธีเข้าทรงเพื่อขอพรจากผีเจ้าเมือง คนทรงจะนั่งเข้าทรงที่หน้าศาลสวดบริกรรมเวทมนต์ดังงึมงำงึมงำครู่เดียวเท่านั้น ตัวก็จะโยกสั่นเทิมไปมา สีหน้าท่าทางและน้ำเสียงก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงที่ทรงอำนาจน่ากลัวของภูตผีให้ทุกๆคนที่นั่งจ้องอยู่ได้แลเห็นและรู้ว่าบัดนี้ผีเมืองได้เข้าประทับร่างคนทรงแล้วถึงตอนนี้คนที่เป็นหัวหน้าบ้านก็จะพูดขอพรขึ้นว่า ข้าแต่ท่านผีเมืองบัดนี้หมู่เฮาได้นำอาหารและเหล้ายามาถวายบูชาท่านแล้วได้โปรดอำนวยพรปกปักรักษาหมู่เฮาให้อยู่ลีกินหวานโดยทั่วถึงกันด้วยเถอะแต่แล้วทันใดนั้นผีเจ้าเมืองในร่างทรงก็ได้ตอบด้วยคำตอบที่ทุกคนไม่คาดคิดขึ้นว่า ข้าให้พรพวกสูไม่ได้หรอกภัยใหญ่ร้ายแรงกำลังใกล้เข้ามาแล้วแม้ข้าเองก็ต้านทานมันไม่ได้พวกสูจงเตรียมตัวหาทางป้องกันตัวเองเถอะ สิ้นคำพูดของผีเจ้าเมืองพลันบรรยากาศในป่าชายดงบริเวณนั้นก็เปลี่ยนไปในฉับพลันคือมีกระแสลมแรงพัดอู้อู้ลงมาจากยอดดอยเกิดเป็นเสียงหวีดหวิวหมู่แมกไม้น้อยใหญ่สะบัดโบกโยกเอ็นกลุ่มชายที่มาทำพิธีไหว้ผีเมืองพากันสะดุ้งขนลุกขนพองไปตามๆกัน ส่วนผีเจ้าเมืองพูดบอกเพียงเท่านั้นก็ออกจากร่างของคนทรงไปทันทีคล้ายจะเกรงกลัวต่ออำนาจอันลี้ลับ ทำไมผีเจ้าเมืองพูดอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไร ชาวบ้านคนหนึ่งถามอย่างตื่นตระหนก นั่นน่ะสิจะเกิดอะไรขึ้นนะนี่ คนอื่นๆก็ต่างพากันหวาดหวั่น ลุงหนานนวลหัวหน้าบ้านใจสั่นระทึกเอ่ยขึ้นบ้างว่า ต้องเป็นลางร้ายแน่ผีเจ้าเมืองท่านบอกเหตุแล้วหมู่เฮารีบกลับเข้าบ้านกันเถอะบอกกันแล้วพากันเดินฝ่าความมืดกลับเข้าหมู่บ้านไปแจ้งข่าวร้ายลี้ลับนั้นให้ลูกเมียและญาติพี่น้องได้รับรู้ ผีเจ้าเมืองเตือนว่ากำลังจะเกิดภัยอันตรายกับผู้คนในหมู่บ้านของเฮา ภัยอะไรเหรอจะมีภัยอะไร ก็ยังไม่รู้ผีเจ้าเมืองไม่ได้บอกแต่เพียงว่าให้เตรียมตัวหาทางป้องกันคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านพอรับรู้ข่าวนั้นก็ต่างพากันวิตกกังวลบอกเตือนลูกหลานของตนว่า ลูกหลานเอ้ยอย่าประมาทนะเข้าดงเข้าป่าแล้วเวลากลางค่ำกลางคืนให้จงระวังตัว ครั้นพอตกดึกประมาณเที่ยงคืนอากาศหนาวเย็นเงียบสงัดจู่ๆก็บังเกิดเสียงคำรามน่าสะพรึงกลัวดังแว่วมาจากบนดอยหลังหมู่บ้านมันคำรามติดต่อกันอยู่ครู่ใหญ่จนผู้คนผวาตื่นตกใจขวัญกระเจิง เสือ เสียงเสือคำรามได้ยินไหม หลายคนตะโกนบอกกันอย่างพรั่นพรึง พวกหมาที่เลี้ยงไว้ในหมู่บ้านก็หอนเสียงโหยหวนรับกันตลอดหัวบ้านท้ายบ้านราวกับจะรับรู้ถึงภัยจากเสียงคำรามที่กำลังแว่วมาเช่นเดียวกัน พอเช้าวันรุ่งขึ้นลุงหนานนวลตีเกราะเรียกประชุมลูกบ้านแต่เช้าตรู่ประกาศขึ้นว่า วันนี้อย่าเพิ่งขึ้นดอยไปทำไร่และหาของป่ากันนะทุกคนคงได้ยินแล้วว่าเสียงเสือมันร้องคำรามไม่รู้ว่ามันมาจากไหนหมู่บ้านดอยเมืองของเฮาไม่เคยมีเสือคำรามให้ได้ยินหลายปีมาแล้ว แล้วจะทำยังไงล่ะลุงหนานนวลชาวบ้านพากันถาม ข้าและคนอื่นๆอีก 4-5 คนจะขึ้นไปสำรวจดูก่อนเพื่อความปลอดภัย พวกสูทั้งหลายจงรอคอยฟังข่าวอยู่ในหมู่บ้านนี้ สั่งให้รับรู้ทั่วกันแล้วลุงหนานวลและคณะก็พากันสะพายอาวุธเดินขึ้นดอยหลังหมู่บ้านทันทีโดยกระจายกำลังแยกย้ายกันตามหาเสือตัวที่มาร้องคำรามเขย่าขวัญเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาและหลังจากตามหากันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้พบร่องรอยของเจ้าพยัคฆ์ร้าย รอยของมันใหญ่มหึมามันใช้กรงเล็บตะกุยต้นไม้จนฉีกเป็นรอยลึกปรากฏอยู่และที่น่าพิศวงยิ่งอีกประการหนึ่งคือนอกจากจะมีรอยตีนเสือแล้วยังมีรอยเท้าคนปะปนกันอยู่ด้วยในบริเวณเดียวกัน เอ๊ะนี่รอยคนรอยเสือมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง ชาวบ้านคนหนึ่งที่ชื่อนายขอบเอ่ยถามขึ้น นั่นน่ะสิเอหรือว่าลุงหนานนวลพูดพลางเหลียวไปเหลียวมายังหวาดระแวง หรือว่าอะไรลุง คนอื่นๆต่างพากันถาม หรือว่ามันจะเป็นเสือสมิงอาคมคนที่กลายเป็นเสือได้นะดูสิมีรอยคนรอยเสืออยู่ปนกันยังเห็นชัดอยู่เลย คำพูดของลุงหนานนวลทำให้ทุกคนนึกถึงตำนานสมิงอาคมที่คนเฒ่าคนแก่เคยบอกต่อเล่าสืบกันมาว่าเสือสมิงบางตนเกิดจากคนที่เรียนอาคมจนแก่กล้าแล้วถูกอาคมเข้าตัวทำให้กลายร่างเป็นเสือสมิงที่ดุร้ายได้พอคิดถึงตำนานนี้ทุกคนก็ขนลุกซู่ไปตามๆกันและรู้สึกคล้ายกับว่าหลังต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งในดงบริเวณนั้นมีสายตาลึกลับของใครบางคนกำลังจ้องมองดูอยู่และมีกลิ่นสาบสางของเสือโชยมาจึงพากันสยองขวัญชวนกันกลับเข้าหมู่บ้านแล้วแจ้งข่าวให้ทุกคนได้รับรู้ มันเป็นเสือใหญ่จริงๆและอาจจะเป็นเสือสมิงอาคมเราต้องหาทางป้องกันก่อนที่จะมีคนตกเป็นเหยื่อของมัน ลุงหนานวลบอกลูกบ้าน เหล่าลูกบ้านก็พากันขวัญเสียแต่บางคนก็ไม่แน่ใจไม่เชื่อว่าจะเป็นร่องรอยของเสือสมิงอาคมพูดสันนิษฐานกันว่า คงไม่ใช่หรอกอาจจะเป็นรอยของคนเดินป่ามาเหยียบไว้แล้วเจ้าเสือนั่นมันก็บังเอิญเดินมาอยู่ในบริเวณนั้นในเวลาต่อมาจึงเห็นรอยอยู่ปนกัน แล้วกลางดึกคืนนั้นก็ได้เกิดเหตุร้ายให้ทุกคนในหมู่บ้านได้ประจักษ์ว่าข้อสันนิษฐานของลุงหนานนวลนั้นเป็นความจริงนั่นคือประมาณ5 ทุ่มเศษขณะที่นายขอบและนางฟูสองผัวเมียซึ่งปลูกกระท่อมอยู่ชายดงห่างจากบ้านหลังอื่นๆกำลังนอนหลับกันอยู่พลันคนทั้งสองก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงร้องเรียกดังแว่วมาทางหน้ากระท่อมว่า ขอบ ขอบเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย นั่นใครใครเหรอ นายขอบถามพลางมองออกไปทางรอยแตกของฝาเรือนท่ามกลางความมืดเห็นแสงคบไฟของใครบางคนสว่างโพลงอยู่ที่หน้ากระท่อมของตน ข้าเองหนานนวลมีเรื่องด่วนจะคุยกับสู เสียงของคนถือคบเพลิงตอบแว่วมา นายขอบครั้นพอได้ยินว่าเป็นลุงหนานนวลจึงรีบเปิดประตูออกไปโดยไม่ทันได้พิจารณาแล้วทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะจู่ๆแสงคบไฟที่สว่างโพลงอยู่ก็ดับวับร่างเงาตะคุ่มที่บอกว่าเป็นลุงหนานนวลก็กลับกลายเป็นเสือลายพาดกลอนตัวมหึมาพุ่งพรวดเข้าตะปบขย่ำแล้วลากร่างของนายขอบหายไปอย่างรวดเร็วนางฟูตกใจสุดชีวิตเธอกรีดร้องเสียงโหยหวนกรีดกรีดอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความตื่นตระหนกเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกันเมื่อได้ยินเสียงก็ต่างจุดคบไฟคว้าอาวุธวิ่งมาช่วยเหลือแต่พอไปถึงก็สายเกินไปเสียแล้วพบแต่รอยเลือดและข้าวของที่เกลื่อนกระจาย ส่วนนางฟูนั้นยืนตัวสั่นงันงกละล่ำละลักพูดบอกว่า เสือเสือสมิงมันคาบพี่ขอบไปแล้วมันแปลงตัวเป็นลุงหนานนวลมาหลอกให้เปิดประตู ชาวบ้านดอยเมิงต่างพากันสยองใจเมื่อรู้ว่าเจ้าเสือกินคนตัวนั้นมันเป็นเสือสมิง และก็มีหลายคนพูดคล้ายกันว่า คำเตือนของผีเจ้าเมืองเป็นจริงแล้วว่าภัยอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเฮา คืนนั้นไม่มีใครกล้าออกติดตามเพราะต่างหวาดกลัวอาถรรพ์ร้ายของเสือสมิงต่างเฝ้ารอคอยอยู่จนกระทั่งตอนสายของวันใหม่จึงได้พากันออกติดตามขึ้นไปบนดอย แล้วก็ได้พบร่างของนายขอบคนเคราะห์ร้ายนอนอยู่ในดงถูกกัดกินแหว่งวิ่นเป็นที่น่าเวทนา ดังนั้นหลังจากฝังศพของนายขอบเสร็จแล้วเหล่าชายหนุ่มในหมู่บ้านที่กล้าหาญจึงปรึกษากันว่าจะต้องกำจัดเจ้าสมิงร้ายตนนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน คืนนี้หมู่เฮาจะขึ้นไปนั่งห้างบนต้นไม้ซุ่มยิงมันเอง พวกเขาต่างขันอาสามีจำนวน3คนด้วยกันซึ่งลุงหนานนวลหัวหน้าบ้านก็สนับสนุนขึ้นว่า งั้นข้าก็จะไปด้วย แล้วคณะผู้อาสาปราบสมิงก็เข้าป่าขัดห้างกันอย่างรีบเร่งในป่าบริเวณนั้นด้วยคาดว่าเจ้าสมิงมันจะต้องหวนกลับมา ห้างถูกขัดแยกกันบนต้นไม้2ต้นต้นละ2คนอยู่ในระยะห่างมองไม่เห็นกันเพราะมีต้นไม้ต้นอื่นๆบดบังแต่ยังพอตะโกนถึงกันได้ อย่าประมาทกันเป็นอันขาดนะเสือสมิงมันมีเวทมนต์ประมาทมันไม่ได้ ลุงหนานนวลกำชับแล้วแยกกันขึ้นไปนั่งห้างลุงหนานนวลกับนายผุยอยู่บนห้างทางเหนือด้วยกันส่วนทางใต้นายโอกับนายวาวอยู่ด้วยกัน เวลาค่อยๆผ่านไปผ่านไปจนครึ่งคืนก็ไม่มีวี่แววว่าเจ้าสมิงกินคนจะปรากฏตัวทำให้คนบนห้างต่างพากันง่วงสลึมสลือไปตามๆกัน ที่ห้างทางทิศใต้เหตุการณ์ก็ยังเป็นปกติเสียงนกเขากู่และรีดริงเรไรต่างประสานเสียงขับกล่อมเป็นระยะระยะจนในที่สุดนายโอและนายเวาก็เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว หลับไปนานสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ต่อมานายโอรู้สึกตัวตื่นเพราะจมูกได้กลิ่นเหม็นสาบสางโชยมาในระยะใกล้จึงเงยหน้าลืมตาขึ้นมองแต่แล้วก็ต้องใจหายวาบเพราะไม่เห็นนายเวาเพื่อนของตนอยู่ข้างๆเสียแล้วมีเพียงปืนแก๊ปวางอยู่บนพื้นห้าง เขาจึงก้มมองลงไปทางเบื้องล่างท่ามกลางแสงจันทร์ก็ได้เห็นนายเวากำลังปีนจากต้นไม้ลงไปเกือบจะถึงพื้นดินอยู่แล้วส่วนอีกร่างหนึ่งซึ่งกำลังยืนจังก้าอยู่บนพื้นไม่ไกลมันคือร่างลายพร้อยของเจ้าสมิงร้ายที่น่าสะพรึงกลัว อย่าลงไป มีเสืออยู่ข้างล่าง นายโอตะโกนขึ้นสุดเสียง แต่คุณพระช่วย ไม่ทันแล้วเจ้าสมิงตัวนั้นมันได้กระโจนพุ่งเข้าตะปบแล้วขย้ำคาบนายวาวร้องอย่างเจ็บปวดได้เพียงครั้งเดียวก็เงียบกริบลงทันที นายโอประทับปืนยิงลงไปที่ร่างของเจ้าสมิงนัดหนึ่ง แต่เจ้าสมิงร้ายไม่ปล่อยร่างของนายวาวมันคาบหายเข้าไปในดงมืดอย่างรวดเร็ว ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าวาวถูกสมิงคาบไปแล้ว นายโอขวัญหายลืมตัวลืมตายปีนลงจากห้างกลางดึก แล้ววิ่งเตลิดไปหาลุงหนานวลและนายผุย ส่วนลุงหนานวลก็รู้ว่าเกิดเหตุร้ายพอเห็นนายโอวิ่งมาหาก็ถามว่า เจ้าโอ แกเหรอเกิดอะไรขึ้น เจ้าวาวถูกเสือสมิงคาบไปแล้ว นายโอร้องตอบพลางปีนขึ้นไปหาบนห้างอย่างรวดเร็วด้วยความหวาดกลัว อยู่บนห้างทำไมจึงถูกมันคาบออกไปได้เล่า ก็บอกหูเผลอตัวนั่งหลับพอรู้สึกตัวตื่นก็เห็นเจ้าวาวมันปีนลงจากต้นไม้ไปหาเสือซึ่งกำลังจ้องมองรอคอยอยู่ข้างล่าง เขาเอาปืนยิงไปนัดหนึ่งแต่มันก็ไม่เป็นอะไร มันคาบเจ้าวาวไปต่อหน้าต่อตา นายโอเล่าด้วยความตื่นตระหนก เจ้าสมิงนั่นมันต้องสะกดให้เจ้าวาวลืมสติปีนลงจากห้างแน่ๆลุงหนานวลพูดด้วยความตกใจตัวสั่นเช่นกัน คนทั้งสามทนนั่งเบียดกันอยู่บนห้างแคบๆด้วยความกลัว พอรุ่งเช้าจึงรีบลงจากห้างกลับเข้าหมู่บ้านไปแจ้งเหตุร้าย วันนั้นชาวบ้านดอยเมิงต่างขวัญหายกันไปหมดทั้งสิ้น ลุงหนานนวลจึงพยายามตั้งสติปลุกปลอบลูกบ้านของตน หมู่เฮาทั้งหลาย บัดนี้ภัยใหญ่ร้ายแรงตามที่ผีเจ้าเมืองเตือนไว้ได้เกิดขึ้นแล้วเฮาจะต้องช่วยกันแก้ไขให้ได้ก่อนที่จะมีคนตกเป็นเหยื่อรายที่สาม แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะมันเป็นสมิงมีเวทมนต์ลูกปืนก็ยิงมันไม่เข้า ชาวบ้านถามด้วยความหวาดกลัว ข้าจะไปตามพรานที่มีอาคมมาปราบมันเขาชื่อพรานเซิงอยู่บ้านน้ำพุ่งฝากดอยฝั่งทางโน้นพวกสูทั้งหลายจงรอคอยอยู่ในหมู่บ้านแล้วข้าจะรีบกลับมา ลุงหนานนวลบอกลูกบ้านแล้วก็ชวนเพื่อนอีกสองคนรีบเร่งข้ามดอยไปตามพรานเซิงมาปราบเสือสมิงทันที แล้วบ่ายวันต่อมาพรานเซิงผู้มีอาคมกล้าก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านดอยเมิงแล้ววางแผนปราบเสือสมิง ไม่ต้องกลัวข้าจะนั่งห้างซุ่มยิงมันให้ได้ พรานเซิงบอกให้ความมั่นใจกับทุกๆคน สมิงตนนี้มันมีอาคมนะปืนยิงมันไม่เข้าและมันก็มีมนต์สะกดเหยื่อ นั่งอยู่บนต้นไม้สูงมันก็สะกดให้เผลอตัวลงจากห้างได้ ชาวบ้านเตือน มันมีอาคมข้าก็มีอาคมก็คอยดูว่าใครจะเหนือใคร พรานเส่งบอกกับทุกๆคนด้วยความมั่นอกมั่นใจแล้วเดินขึ้นดอยโดยมีลุงหนานนวลหัวหน้าบ้านกับนายผุยไปเป็นเพื่อนด้วย และตอนบ่ายใกล้ค่ำวันเดียวกันนั้นนั่นเอง พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้แบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกไปหยุดพักแรมที่ริมห้วยบนดอยเมืองตามลำพังอย่างโดดเดี่ยว ท่านกางกลดแล้วสรงน้ำในลำห้วยจนเย็นกายเย็นใจ จากนั้นก็นั่งนิ่งปฏิบัติธรรมอยู่ในมุ้งกลดคือสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายมิได้มีประมาณ เวลาค่อยๆผ่านพ้นไปตามลำดับ แดนดงบนดอยเมืองมีแต่ความเงียบสงัดวังเวง ประมาณ4 ทุ่มแสงจันทร์สลัวส่องลอดยอดไม้ลงมาอากาศก็เหน็บหนาวเยือกเย็นพระภิกษุหนุ่มยังไม่หลับนอนท่านยังคงนั่งภาวนาอยู่ต่อไป แล้วทันใดนั้นเงาร่างดำทะมึนของชายลึกลับคนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากหลังพุ่มไม้กลิ่นตัวของเขาเหม็นสาบสางคล้ายกลิ่นเสือ ดวงตาทั้งคู่ก็มีแววแข็งกระด้างสะท้อนแสงเรืองๆอย่างน่ากลัว ชายลึกลับในความมืดก้าวเดินเงียบกริบมาหยุดอยู่ห่างจากมุ้งกลดของพระภิกษุหนุ่มไปประมาณ 2-3 วา พลางยืนจ้องมองสะกดอย่างประสงค์ร้าย ออกมา ออกมา ตุเจ้า ออกมา ชายลึกลับเรียกบังคับด้วยเวทมนต์ แต่พระภิกษุหนุ่มยังคงนั่งนิ่งท่านเห็นแล้วมนต์สะกดเรียกนั้นทำอะไรท่านไม่ได้ด้วยพลังแห่งคุณธรรมอันสูงส่งของท่าน ท่านปล่อยให้ชายลึกลับสะกดเรียกอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยพูดขึ้นบ้างว่า โยมอย่าพยายามใช้มนต์สะกดอาตมาภาพเลยไม่สำเร็จหรอกโยมต้องการสิ่งใด ต้องการกินเนื้อของท่านนะสิตุเจ้า ชายลึกลับคนนั้นตอบด้วยเสียงแหบพร่าดุดันพลางหัวเราะเบาๆอย่างเหี้ยมเกรียม โยมกำลังทำบาปเพราะเห็นแก่กินรู้ไหมบาปชั่วของโยมกำลังเพิ่มพูนขึ้นทุกวันหากโยมยังไม่หยุดต่อไปโยมจะต้องได้รับวิบากกรรม จงหยุดเถิด พระภิกษุหนุ่มกล่าวเตือนด้วยความเมตตา วิบากกรรมอะไร ดูเจ้าข้าไม่เชื่อหรอก หากคืนนี้ได้กินคนอีกคนหนึ่งข้าก็จะสำเร็จวิชาสมิงอาคมแล้ว ท่านป้องกันมนต์สะกดของข้าได้ก็ไม่เป็นไรยังมีเหยื่อคนอื่นๆรออยู่ถมไป พูดบอกอย่างไม่ยี่ระแล้วฉับพลัน ร่างของชายลึกลับคนนั้นก็เปลี่ยนไปกลายเป็นร่างของเสือสมิงที่น่าสะพรึงกลัว มันแยกเขี้ยวอ้าปากคำรามเบาๆจ้องตาที่ดุร้ายใส่ท่านอยู่ครู่หนึ่งก็หมุนตัวเดินช้าๆลับหายเข้าไปในดงไม้มืดทิ้งกลิ่นสาบสางของมันให้อบอวลอยู่ทั่วบริเวณ พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานคุณธรรมมองตามร่างของเจ้าสมิงอาคมตนนั้นไปด้วยความสลดสังเวชและรำพึงธรรม อันเป็นพุทธภาษิตขึ้นมาณที่นั้นว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ฐานันหิมัญญตีพาโลยาวปาปังนปัจจติยถาปัจจติปาปังอัฏฐพาโลทุกขังนิคัจฉติ เมื่อบาปยังไม่ให้ผลคนพาลย่อมหลงลำพองใจ แต่เมื่อใดที่บาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลย่อมต้องประสบทุกข์ พระภิกษุหนุ่มรำพึงธรรมดังนั้นแล้วก็วางจิตให้ตั้งอยู่ในอุเบกขา ลุกออกจากมุ้งกลดเดินจงกรมภาวนาอยู่ภายใต้แสงจันทร์ จะกล่าวฝ่ายพรานเสิงลุงหนานนวลและนายผุยซึ่งพากันนั่งห้างอยู่บนคาคบไม้ริมห้วยขณะนั้นเป็นเวลา5 ทุ่มแล้ว พวกเขายังไม่หลับเตรียมปืนพร้อมกันตลอดเวลาเตรียมตัวรับมือกับสมิงกินคน แล้วทันใดนั้นเสียงรีดริงเรไรแมลงกลางคืนซึ่งร้องเซ็งแซ่กันอยู่ก็เงียบกริบกันไปเฉยๆราวกับนัดกันไว้ทำให้บรรยากาศในความมืดรอบด้านวังเวงอย่างลึกลับ มันมาแล้วข้าได้กลิ่นของมันหากมันปรากฏตัวข้าจะยิงมันเองพวกสูคอยนั่งดูนิ่งๆข้าร่ายอาคมป้องกันไว้แล้ว อาถรรพ์ของมันสะกดพวกสูไม่ได้หรอก พรานเสิงกระซิบบอกพลางยกปืนขึ้นเตรียมพร้อมลุงหนานนวลกับนายผุยใจเต้นระทึกโครมครามอยู่ในอกเมื่อรับรู้ว่าสมิงร้ายกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะเพราะกลิ่นของมันฟ้อง แล้วเพียงครู่เดียวเท่านั้นมันก็ก้าวออกมาจากแนวไม้ที่มืดสลัวปรากฏตัวให้เห็นชัดอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ โอ้คุณพระช่วยตัวของมันเกือบเท่าวัวเลยทีเดียวเจ้าเสือสมิงก้าวเข้ามาใกล้กับห้างอย่างอาถรรพ์มันแหงนหน้าขึ้นมองดูทุกคนบนห้างอย่างมุ่งร้ายพลางใช้อาถรรพ์จากดวงตาทั้งคู่ของมันสะกดด้วยเวทมนต์หางยาวลายพร้อยของมันกวัดแกว่งไปมาช้าๆขณะนั้นทั้งลุงหนานนวลและนายผุยรู้สึกวูบหวิวคล้ายจะเป็นลมหูแว่วได้ยินเสียงลึกลับร้องสั่งมาอย่างทรงอำนาจว่า ลงมา ลงมาข้างล่าง จงลงมา แต่ก่อนที่คนทั้งสองจะตกอยู่ภายใต้อาถรรพ์สะกดของสมิงพลันเสียงปืนของพรานเซิงก็ระเบิดขึ้นดังกึกก้องจนแสบแก้วหู ร่างของเจ้าสมิงร้ายผงะทรุดลงหมอบกับพื้นพลางส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดตกใจดังโฮกโฮกสนั่นดง มันโดนปืนแล้ว ลุงหนานนวลคืนสติร้องอุทาน แต่เจ้าสมิงร้ายมันไม่ยอมสิ้นฤทธิ์มันยันตัวลุกขึ้นอีกแล้วพุ่งหายวับเข้าไปในดงไม้มืดอย่างรวดเร็ว มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว นายผุยร้องขึ้นบ้าง พรานเซิงยิ้มเหี้ยมเหี้ยมหันมาพูดบอกอย่างมั่นใจว่า ปล่อยมันไปโดนปืนลงอาคมของข้าแล้วไม่มีทางรอดหรอกพรุ่งนี้เช้าก็จะได้เจอศพของมัน ย้อนกลับมาทางกลดของพระภิกษุหนุ่ม ขณะนั้นท่านยังคงเดินจงกรมภาวนาอยู่ เสียงปืนดังแว่วมาท่านได้ยินชัดแล้วครู่ต่อมาก็มีเสียงพุ่งพรวดพรวดออกมาจากดงไม้มืดมาทางกลดของท่าน มันเป็นเสือสมิงตนนั้นนั่นเองมันวิ่งสวนเซมาล้มฟุบอยู่ห่างไปประมาณ4 วาชักกระตุกดิ้นทุรนทุรายประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นมันก็ค่อยๆกลายร่างเป็นคนนอนหมอบพลางยื่นมือมาทางท่านและร้องครวญครางวิงวอนว่า ตุเจ้า ตุเจ้า ช่วยเฮาด้วย พูดได้เพียงแค่นั้นก็ฟุบแน่นิ่งไปไม่เคลื่อนไหวอีกเลยจบสิ้นความเป็นสมิงอาคม พระภิกษุหนุ่มก้าวเดินเข้าไปหาและพิจารณาบังสุกุลให้ว่า อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมมิโน อุปชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมสิ้นและดับไปเป็นธรรมดาความเข้าไประงับดับซึ่งสังขารทั้งหลายได้เป็นสุขอย่างยิ่ง รุ่งเช้าวันต่อมาขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังเก็บกลดและอัฐบริขารก็แว่วได้ยินเสียงคนเอะอะพูดกันดังมาว่า ทางนี้รอยเลือดของมันมาทางนี้ แล้วคนสามคนก็ถือปืนก้าวออกมาจากหลังดงไม้พวกเขาตรงไปที่ร่างของชายลึกลับซึ่งนอนสิ้นใจอยู่กลางดิน เจอแล้วนี่แหละเจ้าสมิงที่ข้ายิงมันเมื่อคืนนั่นรอยตีนของเสือยังปรากฏอยู่ พรานเสิงบอกทุกๆคน ต่อมาลุงหนานนวลได้หันไปเห็นพระธุดงค์ก็ตกใจถามขึ้นว่า โตเจ้า โอ้ท่านมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อวานนี้โยมเอ๋ย พระภิกษุหนุ่มตอบ ท่านรู้หรือเปล่าผู้ชายคนนี้เป็นเสือสมิงเขายิงมันมาตายที่นี่ พรานเสิงถามด้วยเสียงตื่นเต้นเช่นกัน รู้อาตมาได้เห็นแล้ว พระภิกษุหนุ่มตอบอย่างสำรวมพลางแบกกลดสะพายบาตรค่อยๆก้าวเดินออกจากจุดเกิดเหตุลับหายเข้าไปในดงไม้ โอ้พระรูปนี้คงไม่ธรรมดาแน่สามารถปักกลดอยู่ในดงสมิงได้โดยปลอดภัย พรานเสิงพูดขึ้นอีก ใช่เขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ทุกคนต่างพูดบอกกันแล้วก็หาฟืนมาจุดไฟเผาร่างของชายลึกลับผู้เป็นสมิงอาคมจนมอดไหม้แล้วพากันเดินลงจากดอยกลับเข้าหมู่บ้านด้วยความโล่งอกโล่ง ใจ